เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อครับนี่เด้อ
จ้า
แซ่บ
เป็นจั่งใด เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาเด้พี่น้อง
โอ้ย คือวางสั่นเนาะ
เป็นจั่งใด
คำใหญ่ๆ เลยนะครับ
จ้า เอาคำใหญ่ๆ เลย
นี่เด้
นี่
ติดคอตายเลยเนาะ
โอ้ บ่คาดอก
โซ่ลูกโซ่หลานนั่น
เอา กินแต่จุ เป็นได เป็นได
เดี๋ยวมากิน กินแต่จุ
นี่ใส่บัตรจานนี่แม่นะ
เฮ้ย ทีเดียวเลยบอกมาไง
เป็นจั่งใด สุดยอดเนาะ
นี่ดิ
ปาด กำนันเดี๋ยวกินคักกินแม่เดี๋ยวตะกะแตนใส่กันนะ
โอ้ย ทีละตัวพ่อใหญ่ มันมีคาคอทีละตัว
มามา
กำนันมาแล้วบาดนี้ กำนันโตจริงมาแล้วบาดนี้ กำนันโตปลอมกินตั๊กแตนไปหยุมหนึ่งแล้ว
เลยกิน
ตำหมากแตงมื้อนี้สิมีงานนะ งานชาวบ้านมาลงแขกเฮ็ดสิมน้ำพี่น้อง งานส่วนรวม งานสามัคคี สิมน้ำสามัคคี ของวัดโพธิ์ศรีสวรรค์บ้านนาแพงหมู่ 8 เด้อพี่น้อง เฮาก็เลยสิมาตำหมากแตง
นี่ละขันอ่อนแซ่บๆ
ตำหมากแตงครกใหญ่ๆ กินสำหรับนายช่าง
ปลาร้าเฮามี
นายช่างสิมาเฮ็ดอันงานเฮามื้อนี้แหละ
ก็สิแม่ยายพันธุ์ก็เพิ่นไปบ้าน
แม่เท่ขอน้ำปลาแดกแหน่
น้ำปลาแดกบ่ค่ะ
จ้ะ น้ำปลาร้าต้มจ้ะ พ่อบ่ซ้ำนั่นเจ้าคือหน่อยเถอะ
อ๋อ แต่ไม่รู้
เหรอ อันอยู่หั่นบ่มีบ่
ใส่เบิดโลดค่ะ ใส่เบิดเลย
อันนี้น้ำปลาร้าพี่น้อง
จ้ะ
น้ำปลาร้า
ชูรส
เจ้าขึ้นมาเลย
ชูรส
ชูรสจ้ะ
ตัวนี้นี่ดีปลาแดกลาขวดหนึ่งนั่น นั่น นั่น
จ้ะ เห็นแล้วแม่เท่เห็นแล้ว จ้า เห็นแล้ว ผงนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลาย
ปลาปกอยู่เลยค่ะ
แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวตำมันกันก็ได้เนาะ โอ้ นี่ไงปลาร้า
ต้มตับต้มปอด
ปลาร้า
มันแซ่บเลย
แล้วก็ยั่วพี่น้อง ครกบักใหญ่ ครกนี่แตง 2 กิโลได้อพี่น้อง 2 กิโล
กินแต่บ่พอน้ำปลาร้าเลย
เดี๋ยวยั่วเบิ่งสักก่อน
เออ มาพี่มาต่อยเอากับข้าวอยู่พี่
แม่นอยู่ ต้มเขาแล้วอยากกินเนาะ
ต้มหวานบ่
จ้า ต้มหวานใส่กะทิ บ้านกูข้าวอ่อนใส่น้ำแม่นพี่
ซิมน้ำก่อน
วันนี้คุณนายนายกนะครับ ยกเล็กตำบักหุ่ง
จ้า
ภาคอีสานเราเรียกว่าลาบนกอีเขียว
เดี๋ยว ไปแล้ว
เป็นจังใด โอ้ย แซ่บคักเนาะ กับข้าวเฮาพี่น้อง
เบิ่งสองคนนี่
จังได๋ก็บ่เคยบ่กินในโทรศัพท์ บางนั้นยังเฮ็ดกินแต่แซ่บมาแล้ว
ให้หมออันนั้น
นี่ก็กินในโทรศัพท์แล้วนี่ เอากินลองเบิ่งแซ่บคัก จ้า
ตำบักแตงแซ่บ
เฮ็ดอันท้ายออกจากบาดเนี่ยกินคำยังไงแม่
เบิ่งกับข้าวเฮา ป๊าด เป็นผู้ใดกิน กำนันบ่นี่กิน กำนันคือจังอันเอาหัวมันกองจุ่มกุมไว้อะกำนัน หัวตั๊กแตน โอ้ กำนันแม่ กำนันกินตั๊กแตน กินบ่กินหัว
ยังบ่เหรอแต่
อันนี้แกงหน่อไม้ ยังอยู่ ยังอยู่จ้า กินเลย
แม่ครัวกินไปแล้วครับ
อันนี้ตำบักแตงกินแล้วจ้า แม่ครัวบ่ได้พลาดดอกเรื่องกิน นี่ของมักเนาะ ของชอบ
เอาเบิด
ของแซ่บ
เอาจู้แล้วบ่ผู้ซอย
จู้แล้วครับ
จู้เบิ่งกันนะ จู้เบิ่งจะค่ำกันนะ
ฮ้อน
ฮ้อนคักเนาะ
ครับ
เอาสดๆ จะค่ำกันนะ เอาจะค่ำกันนะ
ครับ
จ้ะ
เอาคำยังไง
เอาคำใหญ่
เฮ็ดคือบ่าวเฒ่าเด้อ คือเก่า โอ้ ยำแดกเบิ่งเนาะ
เอาแข้วดียังหนุ่มๆ อยู่ เอา คันแข้วบ่ดีซ้ำนี่ก็
เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อครับนี่เด้อ
จ้า
แซ่บ
เป็นจังไดเพื่อพี่เพื่อน้องเฮาเด้พี่น้อง
โอ้ย คือวางสั่นเนาะ
เป็นจังได สุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เนื้อก็สดๆ แจ่วก็ขมๆ พี่น้อง
หมอลำคือ
ปาด ไปเขียนคือวัยรุ่นแต่ไปฟังหมอลำ
คนหมอลำมื้อแลงนี่บ่เนาะ มื้อแลงคือหมอลำบ่
โอ้ย <laughs> ผู้ซอย ให้ผู้ซอยไปฟังซะมื้อแลง เขาฟังเบิดแล้ว เจ้าของเขาจะสิไปฟัง มาเอาทางบ่าวเฒ่าทางพี่ก่อน
บ่าวเฒ่า
จ้า
ตั้งเอาเด้อบ่าวเฒ่า
เอาบ่าวเฒ่า เอาจักจุกันน่ะ
มันไม่สุก มันไม่สุกมั้ง
เอาจักจุกันน่ะ
เอาแบบคำใหญ่ๆ เลยนะครับ
จ้า เอาคำใหญ่ๆ เลย
นี่เด้
นี่
ติดคอตายเถอะ
โอ้ บ่คาดอก นี่ จังใด โอ้ย สุดยอดเลย
โอ้ สุดยอดเลยครับ แซ่บเป็นแซ่บเลยครับ คำเนี่ย
ผักใส่นั่นเลยนะ
ผักมีบ่ ผักเฮาบ่มี เฮาบ่นิยมผัก เนื้อสดๆ แจ่วขมๆ พี่น้อง แซ่บ บ่มีแนวคือ กินหลายๆ คน
ผักเลย
เอายายสุกบ่กินดิบบ่ยายสุก เอ้อ
อ้าว
บ่กิน ยายสุกบ่กินดิบพี่น้อง
พ่อใหญ่เอาคำใหญ่ๆ โซ่เนี่ยจะคำนั่น
ยายสุก
โซ่แน่ โซ่ลูกโซ่หลานนั่น
เอา กินแต่จุ
กินแต่จุ
เป็นไดเป็นได
ดิบบ่กิน กินแต่จุ
นี่ใส่บัตรจานนี่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ทีเดียวเลยบอกว่าไง
เป็นจังได สุดยอดเนาะ โอ้ย
ยกโป้นั่นน่ะ
กำนันอย่าสิคาดแต่ว่าเอาจักจุกันน่ะเจ้า
ว่าผมบอกเลย
เจ้าเอาแบบไหน
เออ ยอดแต่ผม
รอแต่ผู้อื่นใส่แท้ เจ้าของกินตั๊กแตนเนาะ ครับ เออ กำนันนี่มักตั๊กแตนตอนบ่ว่าสิกำนันจริงหรือกำนันปลอม กำนันจริงก็กินแต่ตั๊กแตน
ยอดแต่ผมละเมื่อกี้
กำนันปลอมก็กินแต่ตั๊กแตน แต่ว่ามื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เทิงแซ่บเทิงฮ้อน
ต้มก็แซ่บด้วยครับ ต้มแหม
ต้มเป็นจังไดเปื่อยดีบ่
เปื่อยดีครับ แซ่บครับ
นี่ นี่
ป๋าบัวว่ากำนัน กำนันไม่
สุดยอด ทั้งจุทั้งต้มพี่น้อง
กำนันก็มาบอกว่าไง
เอาแม่ครัวก็หิวคือกัน
ต้มที่ตัดโฆษณา ที่แยกกลางบ้านตลาดบ้านนาแพงได้ต้ม
จ้า เอาเอิ้นว่าร้านหยัง นวลลาบก้อยบ่ นวลลาบก้อย
อันนี้
นี่แม่ อาจารย์ไง
อาจารย์สี่ก็มีนะคะ บ้านตาลอย ทางออกบ้านหมู่ 8
แบบจุ
จ้า แบบจุบ้านตาลอยแบบต้มบ้านยายนวลเด้อ
แบบจุ จ้า
เอามันห่อนมันก็เอากินเลย
แต่
โอ้ย กินจนกินจนเข้าบ้านมาเนาะ
แซ่บอีหยังก็แซ่บ เดี๋ยวลุกไหวมาแล้วพ่อใหญ่บ้าน
เอากินอย่าใจเย็นๆ อย่าไปหัวซ่าน้ำซุ่มกินเร็ว พวกหนึ่งกินอิ่มไปแล้ว
ตูดหาตั๊กแตน
ตูดหากัน
ตูดหาตั๊กแตนที่บัดนี้
เอา
ไปเบิ่ง เจ้าว่าเพิ่นบ่ได้
ไปเบิ่งเพิ่นกินตั๊กแตนกันนะ
นับไปเหรอ
นี่ดิ
ปาด กำนันเดี๋ยวกินคักกินแน่เดี๋ยวตั๊กแตนใส่กันนะ
โอ้ย ทีละตัวพ่อใหญ่ มันมีคาคอทีละตัว
มามา โอ้ย แซ่บครับแซ่บ โอ้ย แซ่บครับ แซ่บ
สุดยอด ตั๊กแตนทอด เอาเป็นกำเลยพี่น้อง นี่กำนันจังสุดยอดอีหลี กำนันเทียมเทียมเด้อพี่น้อง บ่แม่นกำนันแท้เด้อ
บ่เล่นน้ำตะลอยดอก
เอานะพี่ มันหยุมแม่เจ้า
บ่เล่นน้ำตะลอยดอก ตะลอยตัวผม
เศร้าเล่นเลย
ตาหมวกไผตา ตาหมวกไผ
โอ้ย กำนันลอยเนี่ย เอาเห็นหมู่ลูกกับลูกขึ้นลูกไว้แท้ อ่ะ คำสุดท้าย เอาตั๊กแตนกันพี่น้อง เป็นจังได แซ่บอีกคือเก่าจ้ะ ทานได้ก่อน เอา อันมารุ่นหมู่อย่าฟ้าวอิ่ม มารุ่นหมู่ต้องลุก รุ่นหมู่สตรอสิฟ้าวไปหยังบาดนี้ อิ่มแล้วว่าซั่นพี่น้อง
ครับ ขอบคุณนะครับ
จ้า ตำแตงกะแซ่บพี่น้อง ตำแตงกะ
รวยเด้อ ต่อไป
จ้า สาธุ สาธุ จ้า รวยแล้วรวยอีก
รวยแล้วรวยอีก
จ้า รวยแล้วรวยอีก สาธุ
มาแม่ยายลี
ผมก็สิรวยน้ำ
จ้า
เด้อ ทีมงานแม่นบ่ล่ะ
จ้า สาธุ
น้ำมัน
นี่บาดนี้
โอ้แซ่บ
กำนันมาแล้วบาดนี้กำนันโตจริงมาแล้วบาดนี้กำนันโตปลอมกินตั๊กแตนไปหยุมหนึ่งแล้ว
ข้าว เลยกิน
บาดนี้ อันนี้กำนันโตจริง กำนันตำบลพรสวรรค์เด้อพี่น้อง
มันคือผู้ใหญ่ๆติมันบ่ค่อยไปเห็นอยู่อันร้านค้าคือผู้น้อยๆติ
เออร้านกำนันขายลาบบ่
โอ้ยผู้ใหญ่กาคนโคกเนาะเฮ็ดไม่ตกในองค์แตกป๋าบัวว่ากำนัน
สุดยอดอีหลีอันนี้บักม่วงหลงฤดูบอกกำนัน
ครับ ไหวเลยบ่ได้ขอเด้นี่
มะม่วงพระ
บาทก็คือครับ
บ่แพงหรอก
พระก็กินน้ำเฮานี่ละ
อืม
แต่ย่างพี่เด้อ
แซ่บกำนันจังไปเอาบักม่วงมาสูตรกินแซ่บกันนะพี่น้องจะแบบแข็งเนาะ
มันแข็งในยามนี่
ก้อนผมบ่แข็งแรง
มันอ่อนเนาะ
หลงฤดูมันเป็นจังซี่
อืม
ลงฤดูมันเป็นจังซี่แหละ
อืมคันบ่แข็งสิคักอยู่เนาะ
พอดีเนาะ
นะพอดีพอดี
เป็นบ่
จักแล้วบ่เคยเฮ็ด
แค่หยังก่อน
ผัดสมมันก็จะกินมื้ออื่น
เอาเนี่ย
เป็นบ่
เอาไปย่องโลดน่ะหรือสิไปสับซะก่อน
สับแล้วกัน
อืม
สมพอดีเจ้าจะเอาบ่ผัดสมให้แน่สิเขาจะกินมื้ออื่น
คันโดดเนาะคันบ่แซ่บ
ว่าผู้ใดคั่นก็แซ่บหรอกเฮาละคั่นโลด
จะนั่งเลยเพิ่นคันโลด
อืมเจ้าค่อยคั่น
มาแต่แม่
เฮ้ย
คนกินข้าวคือเอิ้นดูแท้เอิ้นว่าเด้ตั๊กแตนก็ได้ตัวพี่ต้มผักก็มี
ต้มเอาไปแม่แกนี่ต้ม
มีส้มผักตำหมักแตงก็แซ่บแซ่บพี่น้องบ้านนี้หลังจากอันพวกอันเฮ็ดงาน กินอิ่มแล้วก็เป็นที่ของแม่ครัวได้อบัดพี่น้องแม่ครัวเฮาก็เป็น แม่ครัวเฮาก็เป็นผู้รับเสิร์ฟ
เจ้าของมาสิคนนั้นมาบอกแม่
ฮะ
แค่นั้น
โอ้ขายดีกว่าทางนี่เขาแห้งๆเขาก็ล่ม
ยายสำเพิ่นลืมที่เขาเพิ่นไปเอาที่เขา
เพิ่นว่าเอาบุญมาฝากก็ซั่น
เพิ่นได้บุญมาฝากหลายเติบอยู่
ได้ไหมสิขั้นแต่สามห่อสี่ห่อตัวนี้
โอ้ยคั่นนี่
แม่กินบ่หมดเอาใส่ให้ไหมคะ
มา
มามาพี่น้องมาแม่มะลิมะลิมากินข้าวมา
ประมาณ
มามาพี่น้องกินน้ำกัน